สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงคุยเปิดใจวันนี้เราจะไปเปิดใจพญาเสือถึงการปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่อนุรักษ์ที่ถูกนายทุนเข้ายึดทำธุรกิจบ่อกุ้งมากว่า 20 ปีที่ชุมพรครับสามารถทวงคืนได้สำเร็จกว่า 3,000 ไร่เลยทีเดียวครับ ได้คืนมา 3,000 ไร่ตรงนี้
หลังจากปฏิบัติหน้าที่ ครบตั้งแต่เริ่มต้น ขั้นแรกแบ่งทีมจัดสรรหน้าที่การงานแต่ละคนแต่ละฝ่ายเนี่ยที่เข้ามาดำเนินการไม่ว่าจะเป็นส่วนของ จัดเก็บ ของกลาง จัดทำแนวเขต เก็บภาพแล้วก็ในเรื่องของหน่วยคุ้มกัน cover ทุกอย่าง ทั้ง ด้านบนด้านทิศเหนือทิศใต้ พอเราเข้าไปแล้วปั๊บเนี่ยเราถือว่าเราทำงานสมบูรณ์แต่ปัญหาที่เราคำนวณเริ่มต้นเราคิดว่ามันเป็นพื้นที่เล็กๆจาก 40 คนของเราเข้าไปเนี่ยมันแทบจะหายไปเลยหมายความว่าทีมพญาเสือ 20 คนกับทีมเจ้าของพื้นที่ 20 คนเนี่ยพอเข้าไปปั๊บเราหากันแทบไม่เจอหมายความว่าพื้นที่ตรงนี้มันใหญ่มโหฬารมันมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากเรารวมแล้วเหมือน เท่ากับ1ตำบลหรือ1หมู่บ้านที่เนื้อที่สามารถที่จะ ให้ชาวบ้านอยู่ได้ถึงประชากรได้เป็นหลายๆพันคนเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ได้ใช้ถูกใช้ประโยชน์ไป ความเสียหายจากความ หลากหลายชีวภาพแล้วก็เรื่องด้านสัตว์ป่าสูญเสียไปเนี่ยผมว่าวันนี้ เรานับหนึ่งกลับมา ดีกว่าที่ 12 ปีที่ผ่านไปที่เขาใช้ประโยชน์อย่างฟุ่มเฟือยอย่าง ไม่คิดถึงผลประโยชน์ของรัฐเลยตรงนี้เรากลับมาแล้วเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เพราะฉะนั้นการที่เราทำงานครั้งนี้เราถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ จากผลการปฏิบัติงานประชาชนเริ่มมีความหวังกับชุดพญาเสือท่านรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
คือ อันนี้เรียนด้วยจากใจนะครับ ในส่วนลึก ของการทำงานของพวกเราเองเนี่ยเราไม่ได้หวังว่าเราจะต้องทำเพื่อตั้งความหวังให้กับประชาชน แต่ก้นลึกหัวใจของเราคือเราตั้งใจทำงานอยู่แล้ว เราไม่เคยคิดว่าจะทำให้ประชาชนผิดหวังเนื่องจากเราเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามพระบรมราโชวาทของพระเจ้าอยู่หัวคือเรานับถือสิ่งที่เราเชื่อได้ว่าถ้าเราปฏิบัติตามพระบรมราโชวาท ของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเราถือว่าเราทำความสำเร็จแล้วสิ่งไหนที่เราผิดพลาดเราก็มาแก้ไขสิ่งไหนที่เราทำได้ดีแล้วก็ทำให้ดีขึ้นไป อันไหนที่เราปกป้องทรัพยากรได้ก่อนที่มันจะเกิดเหตุ หรือวันข้างหน้าเนี่ยเราไม่ต้องมาพูดถึงว่าทำไมเราไม่ทำ วันนี้เราทำแล้วเราถือว่าประชาชนมีหน้าที่คือให้กำลังใจเรา แล้วก็ความคาดหวังที่เราคิดว่าประชาชนหวังไว้จะต้องได้อย่างที่หวังผมเชื่อว่าความผิดหวังของประชาชนเนี่ย อาจจะไม่เกิดจากพวกเราแน่นอนเราเชื่อว่าเราสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
คุณผู้ชมครับก็คงจะต้องเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่กันต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ